คุณผู้ชมคะไปดูอีกคดีหนึ่งตำรวจค่ะเขาพาผู้ต้องหานะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกรณีที่มีการยิงทนายชื่อดังกันที่ปั๊มระยองโดยเจ้าหน้าที่เขาก็เกลี้ยกล่อมให้ลงมาทำแผนนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมอ้างว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายกลุ่มญาติไม่พอใจก็ตะโกนด่าทอกันลั่นทีเดียวค่ะ พลตำรวจตรีอิทธิพรโพทองนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมกับทางด้านตำรวจได้ควบคุมตัวนายปิตินิชรัตน์นะคะมือปืนที่ก่อเหตุจ่อยิงดร.มานพเสถียรเขตอดีตสมัครสสเขต 3นะคะจังหวัดระยองพรรคไทยรักษาชาติทนายคนดังเมืองระยองมาทำแผนในบริเวณปั๊มที่ก่อเหตุหลังจากที่ควบคุมตัวมาบนรถตู้ซึ่งก็มาจอดอยู่ที่จุดที่จะทำแผนนั่นแหละค่ะแต่ปรากฏว่าใช้เวลากว่าชั่วโมงแล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลงมาจากรถเพื่อที่จะให้เจ้าตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ก็ไม่ยอมลงมาสักทีนะคะก็อ้างว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกทำร้ายท่ามกลางบรรดาญาติของผู้เสียหายนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ตาย ที่ยืนตะโกนด่าทออยู่ตรงนั้นนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาใช้วิธีทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันบนรถแทนนะคะด้วยการชี้จุดจากรถในรถตู้เนี่ยแหละที่เห็นเพียงเงาของผู้ต้องหาที่มองผ่านกระจกรถยนต์ซึ่งผู้ต้องหาเห็นแค่เงาเงาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อเกราะกันกระสุนทับเสื้อยืดขาวกางเกงยีนจากนั้นก็ให้รถตู้ถอยหลังแล้วก็ชี้จุดเอา เมื่อสิ้นสุดไปแล้วค่ะก็ออกรถไปโดยทันทีนะคะท่ามกลางเสียงตะโกนด่าทอไม่ขาดสายทีเดียว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาเดินทางกลับไปควบคุมตัวที่กองปราบเพื่อขยายผลต่อไป